ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดเลยค่ะ จังหวัดเลยนะคะได้จัดกิจกรรม 7 เครือข่ายปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่บริเวณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดถ้ำผาปู่ ตำบลนาอ้อ อำเภอเมืองจังหวัดเลย นายอนุพงษ์คำภูแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดเลยพร้อมด้วยข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเลยเข้าร่วมพิธี โดยมีพระราชวชิรสุธี เจ้าคณะจังหวัดเลย เจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
เนื่องในโอกาสมหามงคล 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญพระชนมายุครบ 6 รอบ 72 พรรษา นับเป็นมงคลแก่บ้านเมือง เป็นที่ปิติยินดีแก่ประชาชนทั่วหล้า นับเป็นโอกาสอันดียิ่งค่ะ ที่ทางจังหวัดเลยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ โดยการบำเพ็ญความดีและปฏิบัติธรรม รวมทั้งเป็นกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อจะได้น้อมนำหลักธรรมไปปฏิบัติสืบต่อไปค่ะ